ค่ะ อันนี้คือพาออกมาดูข้างนอก นั่งจะอยู่ข้างในเนาะ เห็นแต่ในร้าน นี่คือข้างนอก ห่างจากร้านพี่ไม่ไกล เป็นโซนข้างนอก โซนตลาด ออกมามันจะมีซอยออกมาเนาะ เนี่ยค่ะ รอบๆ กลางคืนก็จะประมาณนี้ อันนี้คือสองทุ่มกว่า สองทุ่มครึ่ง คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้ว ไม่ค่อยเยอะละ เขามีเต็นท์กลางกันฝนให้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ ตรงบริเวณตรงนี้ก็ดีก็สวย เขาจะมีไฟประดับรถ วันดีคืนดี ก็จะมีหนังกลางแปลง พวกประชาชนเลิกงานมาแล้วนักศึกษา คนทำงานก็จะนั่งกันเป็นกลุ่มๆ คุยกันอะไรกัน รับลมนะ เหนื่อยมาจากที่ทำงานแล้วเนี่ย พนักงานอย่างเงี้ย อยู่ มันอยู่ใกล้เมกะไงคะ อยู่ใกล้อีเกีย อยู่ใกล้เมกะ อยู่หน้ามหาลัย เดินไปไม่ไกล ก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะเยอะหน่อย นั่งทานอาหาร เป็นส่วนมากอาหารจะเป็นของกินเล่น เป็นของว่าง พวกยำ พวกอะไรของแซ่บๆ เขาก็จะกินกันอย่างเงี้ย คุยกันไปกินกันไปตามประสาเนาะ แล้วเขาก็จะขึ้นบ้านกัน ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ อีกมุมใกล้ๆกัน โซนทางนี้จะเป็นเสื้อผ้า ลานตลาดนัด พวกตู้ เอ ที เอ็ม อะไรจะอยู่เป็นจุดเยอะค่ะ แล้วก็มีเซเว่นก็เยอะ เนี่ยค่ะ คนเลิกงานเขาก็จะเดินผ่านมาทางนี้เนาะ มาหาของกินคุยกันก่อนขึ้นบ้าน เพราะว่าด้านหลังที่พี่เคยถ่ายให้ดูอ่ะ มันจะเป็นคอนโดกันหมดเลย เนี่ย ทางเดิน ความเป็นอยู่ ประชากรเยอะค่ะ เพราะว่ามันกว้างใหญ่เนาะ มีอเมซอนอะไรก็มีเยอะ เนี่ยพาดูเวลากลางคืนนะ จะทำ ทำดีเหมือนกัน เพราะว่า อ่า พื้นที่เขาก็ต้องการคนมาขายของ ไฟก็พาเหลือง <laughs> ไฟเหลืองหน้าคนก็เหลืองตาม เนี่ยพี่ก็เดินเดินเดินมา เดินมาจะกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว